นะนะที่หาเบรกท้ายไว้ใช้งานหรือไปสะสมนะครับนะ ตัวนี้นะ จี เอส นะครับ แปดห้าศูนย์ อาร์ ดี Sportline นะครับของค่าย Daiwa นะครับนะ นะครับเป็นงานกล่องนะครับผมต้องบอกว่าสภาพตัวรอกเนี่ยสวยมากนะครับต้องบอกว่าสวยมากนะยังไม่เคยใช้งานเลย นะเดี๋ยวมาชมสภาพรอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวตรงกล่องให้ก่อนนะครับภายในกล่องนะครับภายในกล่องเขาจะมี นะครับ <coughs> ภายในกล่อง กล่องมีให้ก็คือถุงผ้านะครับใหม่ๆนะครับอันใหม่นะยังไม่เคยใช้นะนะครับแข็งๆอยู่เลยนะครับมีรัดรถคอ spool หนึ่งอัน นะครับที่ครอบ นะครับรถเก็บสายนะครับ นะครับ ก็ตัวสภาพกล่องนะครับ ข้างกล่องก็มีราคาด้วยประมาณ นะครับเมื่อก่อนนะขายไปหมื่นแปดร้อยเยนนะครับแปดพันหกร้อยเยนอะไรประมาณนี้นะลดราคาไป นะครับเนี่ยสมัยก่อนรอกสมัยก่อนขายแพงนะครับตัวนี้อ่ะมาดูรอกดีกว่า นะครับผมต้องบอกว่าเป็น ผมตีให้นะเกือบเกือบเกือบมือหนึ่งนะเอาตีให้เป็นมือหนึ่งเลยละแล้วกัน นะเพราะว่ารอกสวยมากนะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะดูดูดูจากสภาพละนะนะ น่าดูนะนะครับเนี่ย เนี่ย สวยมากนะครับดูฝาเนี่ย ฝาถึงปั๊ม นะปั๊มยังมีชัดเจนไม่หลุดไม่ร่อนไม่ลอกนะครับเนี่ย เนี่ยดูท้ายนะครับ ตูดต่างๆนะ นะครับไม่ใหม่นะครับ เนี่ยไม่ใหม่เลย นะครับ แขนต่างๆเนี่ย ยังไม่ใหม่เลยนะครับนอบนะครับ เนี่ยดูนะ เนี่ย ใหม่มากนะครับ นะครับสกรีน ติ๊กเกอร์ spool เนี่ย นะครับ มาแบบมีเอ็นติดมาให้นะ พวกต้องบอกก่อนว่าคาร์บอนนะครับผมไม่ปลด spool ให้นะตัวนี้นะครับนะปอนเป็นคาร์บอนถ้าเป็นพวกโลหะผมปลด spool นะครับ <coughs> อ่าก็จะเป็น ring นะ ring จะเป็น ring สแตนเลสนะครับสแตนเลส ring นะครับ เนี่ยสวยๆเลย นะครับใหม่ๆนะครับอ่า นะครับถอด สปูลนะ จาระมงจาระบีนะครับ แกนจะเป็นแบบแกนใหญ่แบบนี้นะ นะครับนะ ของรุ่นนี้นะครับ นะเวลาใส่เข้าไปก็ เข้าลงล็อกมันนะนะครับ <coughs> ของใหม่ๆเลยก็ไซส์น่าจะสักประมาณพวก บี จี สิบห้า ได้นะนะครับนะแปดห้าศูนย์ อาร์ ดี นะครับนะเบรกท้ายนะครับนะ เป็นรอกสไตล์เดินเป็นเดินเงียบนะเป็นเดินเงียบนะเบรกท้ายเดินเงียบนะครับ นะครับ หน้ารอกเวลา test หน้ารอกนะครับเปิดหน้ารอกแล้วเดินหน้านะครับหน้ารอกติดกับนะเวลา test หน้ารอกนะครับ นะครับแขนพับเก็บได้นะครับแน่นๆนะครับสับซ้ายขวาคลายสกรูสับซ้ายขวาได้นะนะครับ นะครับคลิกเสียงดังดีนะครับ ดังดีมากนะคลิกเสียงเนี่ย นะครับเบรกนะครับแดกแบบมีเสียงนะ ด้านท้ายนะครับ ใส่เข้าไปนะครับโอเคนะครับระบบเบรกนะใช้งานได้ปกตินะเล่นเสร็จก็คลายเบรกออกนะครับ เราเริ่มหมุนทำงานนะนะครับนะ สวยงามแน่นอน นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นะครับ ใหม่ๆกิ๊กเลยนะครับตีเกือบมือหนึ่งอะนะครับ สวยงามกิ๊กกิ๊กเลยมาพร้อมกล่องนะ นะประมาณนี้นะครับนะนะนะก็ ลองดูลองชมกันแล้วกันนะครับนะ นะครับนะระบบล็อกหลังด้านท้ายตรงนี้นะ นะครับกดล็อกหลังได้ปกตินะครับเดินถอยหลังนะครับเดินหน้านะครับ นะครับ อ่านะนะที่หาใช้งานหรือเอาไปเก็บตู้สะสมก็ได้นะหา หาสวยๆแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอแล้วนะ นะครับอืม นะครับประมาณนี้นะครับนะนะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ